วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์ นี่นะจ๊ะ วันอาทิตย์นี่สุขกันเถอะเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาสุขตามลำพัง ชวน ครอบครัวหมู่ญาติลูกหลานมาปลูกฝังวัฒนธรรมชาวพุทธ มาเข้าวัดกัน ไปวัดข้างบ้านเนี่ยนะจ๊ะวันอาทิตย์วัดข้างบ้านเราจะไปนอน ดูอะไร ทีวีเตะฟุตบอลฟุตบอลช่องนู้นช่องนี้เลยเนี่ย ไปเราไปเข้าวัดข้างบ้านแหละไปฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญ และใครคุ้นเคยวัดไหนเป็นแฟนวัดไหนก็ไปวัดนั้น หรือเป็นแฟนวัดพระธรรมกายก็มาวัดพระธรรมกาย อย่าจะอย่าจะไปอยู่บ้านเลย ก็มาสุขกันเถอะเราที่พระธรรมกายนะจ๊ะ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญ และในทุกกิจกรรมที่เป็นการ สร้างบารมีของเราดี จะถูกถ่ายทอด สดๆนี่นะจ๊ะ สดจากเตาทีเดียวแหละ จากตัว สดจากตัวเรา สดชื่น ออกไปทุกภูมิภาคทั่วโลก ให้เพื่อนมนุษย์นี่ได้รู้ว่า สุขกันเราเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ มหานิตัว สุขได้ด้วยตัวตัวเอง ในการ หยุดนิ่งกลับเข้าไปสู่ภายในนั่นแหละ จะได้ความสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน เพราะฉะนั้นยิ่งกว่าไม่ต้องไปพูดถึงเสมอเหมือนยังไม่มีเลย พรุ่งนี้มาวัดกันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมว่า เราหนึ่งคนนี่ มีความหมายต่อโลกใบนี้ทีเดียวนะจ๊ะ ใน ทุกๆกิจกรรมของการ ทำความดี ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญ เพราะสิ่งนี้โลกขาดแคลน เรา มีความหมายสำหรับทุกคนในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้มาวัดกันนะจ๊ะหรือไปวัดข้างบ้าน